สวัสดีครับผมมี่แค่อยากรู้นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับ เทปแรกเราได้ออกไปคือเทคนิคการแต่งตัวไปเที่ยววันสงกรานต์นะครับ แต่วันนี้เราอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคม เป็นช่วงของน้องๆและหนูๆที่ปิดเทอมกัน และอย่างหนึ่งคือวันฮาโลวีน ตอนนี้ร้อนมากเลย มีขอถอดหน้ากากก่อนแล้วกัน วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการแต่งตัวนะครับ ไปเที่ยวในวันฮาโลวีนกัน ก่อนที่เรามาเจอ เราจะมีสามสไตลิสต์ที่จะมาแต่งตัวให้หนุ่มออฟฟิศคนนี้ เป็นที่น่าจดจำและน่ากลัวที่สุด เราไปเค้นหาเฟ้นมาจนทั่วประเทศ จนมาได้สามคนนี้ที่คิดว่า ที่สุดแล้ว อ่ะงั้นพบกับหนุ่มออฟฟิศของเราเลยที่เป็นอยู่ในวันนี้ครับเชิญครับ
Zombie Apocalypse.
เสียงตบมือดังมากครับตอนนี้สวัสดีครับ ครับ ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ก็เวลาตื่นก็ไม่ค่อยเต้น
อ้าวแล้วเต้นตอนไหนอ่ะ
ก็เต้นตอนมีเพลงอะไรเงี้ยปกติครับ
เห็นว่าวันนี้เราจะมาสอนให้คุณหนุ่มออฟฟิศคนนี้
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นเทคนิคการแต่งตัวในวันฮาโลวีน
อ๋อ
ไม่กลัวเหรอเดือนตุลานี่แบบเดือนฮาโลวีนมากเลย
ไม่กลัวปกติก็เป็นผีอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นผีกระหังอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่ใช่เป็นผีกลับหัว
อะไรครับ
ก็ตามนั้นแหละ
อ่าโอเคพบกับคนแรกเลยดีกว่าที่สไตลิสต์ประจำท้องทุ่งบางกะปิเลย คนนี้เลยเชิญครับ อ่าครับโอ้โห สุดยอดอ่ะเห็นชุดนี้แล้วโอเคป่ะครับถ้าเราจะไปเที่ยวในวันนั้นเลยไอ้ฮานี่ทางนี้
อ๋อ
บินแล้วไกลเลย
อ๋อ
สวัสดีครับ อันโต้ครับ
ถ้าเราจะให้คุณแต่งเป็นชุดนี้อันนี้เขาเรียกสไตลิสต์แบบไหน
อันนี้ พริกห้าง
ฮะ
พริกห้าง
พิการ
พริกห้าง
อ๋อภาษาฝรั่งเศส
อ่า
พิการ
ภาษาฝรั่งเศสฮะอัน
มาจากฝรั่งเศส
พิการเหรอ
ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าผีอะไรฮะ
ผีกระหัง
อ๋อ อ๋อ
เออโอเคโอเคงั้นเรามาแต่งตัวคนนี้กันดูไหม
ได้ได้มามา
ได้ฮะลองดูฮะลองดูลองดู
อ่ะ อันนี้กล้ามนี่เล่นมากี่วันแล้วครับเนี่ย
สิบสี่ครับสิบสี่
สิบสี่วัน
สิบสี่ปีเนี่ยถึงท้องขนาดเนี้ยไอ้สัตว์
อันนี้เขาเรียกอะไรครับชิ้นแรก
อาสิ้น
ผ้าสิ้น
มันตายแล้ว
ผ้าสิ้นคือมันตายแล้ว
อ๋อ ผ้าสิ้นอ๋อมันตายแล้ว
ตายผ้าสิ้น
ไอ้พี่เอ้ยนึกไม่ออก
ร้านแถวบ้านนะว่ามันเขียนผิดนะแม่งเขียนมีเมียสี่หมี่เกี๊ยว
เขา
ไม่รู้ว่า
เรียกชายสี่มีเกี้ยว
เออก็ว่าอยู่
โอ้ยอ่ะชุดแรกก็ผ่านไปเขาเรียกชุดอะไรนะครับ
กระหัง
ภาษาฝรั่งเศส
กระหัง
โอเค
โอเค
โอเคเปลี่ยนชุดเลยครับขอบคุณคุณอันโต้ด้วย
นั่งผมนั่งนี้ได้ไหม
ได้ได้นั่งเลยนั่งเลยนั่งรอเลยนั่งรอเก้าอี้นั่งรออ่าพบอีกหนึ่ง
ผมผมอยากนั่งดูอยากอยากนั่งดู
ช่วยตอบหน่อยช่วยตอบหน่อย
คนครับ คนนี้ คนนี้มาจากมึงอะไรมึงอ่ะเออคนนี้มากับสไตลิสต์แถวนวลจันทร์
อ๋อ
เขาเฟ้นมาเลยว่าต้องเป็นคนนี้อ่ะพบกันเลยดีกว่า เชิญครับเชิญ อ่า กล้องอยู่ทางนี้พี่ อันนี้คืออะไรครับ
รูดเสาให้พอรูดเสาไหมเหรอ
วันนี้วันศุกร์
ถ้ามึงเอาจากกูไปทั้งหมดรับรองว่ามึงไปปากน้ำอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเด็ก street นี่หว่าแบบ
ได้แน่ ไม่นี่เอาเอาหมดแล้วของมึงเหลืออะไรเนี่ย ไม่เหลืออะไรกูไม่เคยเหลืออะไรอยู่แล้ว
หมายถึงผู้หญิงเหรอ
เออเฮ้ยเอาต้องพูด
สรุปมันคือการแต่งตัวสไตล์ไหนของพี่ฝั่งนะ
เศษเศษเศษฮาโลวีน
เขาดูก่อนให้เขาดูก่อนนี่คือชุดอะไรนะ
เศษฮาโลวีนครับ
street ฮาโลวีน
สี่สี่
ภาษาไทย street
สี่ สี่โอเค
โอเค
สี่หน้า
โอเคขอบคุณครับขอบคุณที่ฝากนะมามาพบกับคนสุดท้ายเลยดีกว่าอันนี้หนุ่มออฟฟิศคนนี้พร้อมจะพบกับชุดสุดท้ายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เขาเป็นตัวแทนจากลอนดอนสไตลิสต์ครับลอนดอนสไตลิสต์เขาไม่มาครับเขาเลยส่งเพื่อนที่ซี้ที่สุดเขามาในวันนี้
อะไรอ่ะ
เขาคัดมาแล้วครับอ่ะเชิญอีกคนเลยครับ
ได้หรอก
เอาเอาเอา
เฮ้ยดูเพื่อนก่อนเฮ้ยเพื่อนชักไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเล่นเด็กไม่ได้เลยชิบหาย
เป็นโรคเหรอ
เด็กมาเด็กก็ไม่ใช่มีอารมณ์ทุกที
พาคนนี้มาทำอะไรแล้วมาทำอะไร
ไม่ได้รักเด็กเลยอีกรอบกูเตะไปเลย เออหนักชิบหายอะไรนะครับ
มาแต่งตัวหนุ่มออฟฟิศคนนี้ให้เป็น
อะไรนะ
ฮาโลวีนในวันฮาโลวีน
ฮาโลวีนคืออะไรวะ
ฮาโลวีนเนี่ย
มันคืออะไร
ถ้าฮาโลวีนอ่ะแสดงว่าเมียโทรมา
โอ้ ไอ้นี่เล่นเป็นภาษา
ไม่ต้องเสียมันเลยเฮีย
อ้าวอ้าว
อะไรเฮีย
ฮาโลวีนคือวันปล่อยผี
ปล่อยผี
อ้าวไม่รู้ได้ยินเขาพูดมา
ปล่อยผี
มันมันมันตรงกับวันที่เท่าไหร่นะตรงวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามไงยี่สิบสามตุลา
โอ้ยเชี่ยนี่มั่ว
สามสามสิบเอ็ด
มึงเล่นคนละตับเลยเนี่ย
ที่สิบเอ็ดตุลาไม่ใช่เหรอ
ทำให้ตุลานั่นมัน
ไม่ใช่น้ำมันเปียะ
โทษครับขอโทษครับขอโทษด้วยครับปิดวาจา
เราจะทำตาม
เอ้ย
ผมไม่รู้กูเพิ่งมาตอนชอบ
นี่กลับเพชรยังติดเลยเนี่ย
อันดับแรกไม่ยากไม่ยากน้ำหวาน
น้ำหวานมันมาทำอะไรพี่
มากินดิ ไอ้เหี้ยรู้เรื่องเลย
น่ากินเนาะ
จะกินไม่ฮาโลวีนส่วนใหญ่ต้องมีเลือด
อ่า
เลือด
จริง
เราไม่มีตังค์
ใช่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 
เราก็เราก็ใช้เลือดปลอม
อ๋อ
ฝากถือฝากถือแป๊บนึง
กูตัดถุงเท้ากันดีกว่า
ฝากถือแป๊บนึง
คุณดูท่าน่าจะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 ไอ้เหี้ยฮาโลวีนมันต้องมีปัดแป้งปัดอะไรให้มันน่ากลัวหน่อยเออมันต้องมีฟองน้องฟองน้ำเออมันไม่ยากเออปัดเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ปัด
นี่แจ็คคูล่าขึ้นมาเลยเนี่ย
ว่าขึ้นมาเลย
อันนี้มันเรียกกระป๋องผักแป้งเหรอ ก็ไม่น่าใช่นะ
โอ้ย
หน่อยต้องติด
อ่ะเอาเสร็จเลือด
อ่ะเลือกมา
เลือดเอาแรกอมเบาๆก่อนอมเบาๆอ่ะ
ต้องอมด้วย โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเทสก่อน
โอ้โหตายแล้ว
โอเค
อะไร
เฮ้ยโอเคแล้วโอเคแล้ว
อ่า
ผ่านอย.ผ่านอย.
อ่าแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านอย.
ใช้ได้ใช้ได้
ได้ได้นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
มีอะไร มีอะไรอีกมีอะไรอีก
แม่รสชาติเลือกนี่มันดีจริงเลย
อันนี้มึงเยอะไม่เกี่ยว นี่รสชาติมึงไม่เยอะ
อ๋อ
มึงเยอะไม่เกี่ยวฉี่เข้าไป อ่ะสุดท้าย
นี่หอมมากเลยเมื่อกี้น้ำหอมเมื่อกี้น้ำหอม
อะไร
ยากันยุง
ที่ฉีดมา
โอ้โหอยู่แม่งเยอะชิบหายเลย
เรื่องอะไรเนี่ยนี่เรื่องอะไรเนี่ย
อะไรนะ
นี่เทปเทปเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้
คิ้ว ติดคิ้ว
ติดคิ้ว
ใช่มึงจะถามกูไม่ได้คิด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล็กแล็กแล็กซีนด้วยแล็กซีน
ไอ้นะ
แล็กซีนด้วยแล็กซีน
อ่ะพิธีกรช่วยพันหน่อย
แล็กซีนนี่
คิ้วมันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
มัมมี่
นี่สาม
มัมมี่
นี่นี่
อ๋อมัมมี่
มัมมี่ทำเลย
นี่สามเอ็มด้วยนะเมื่อกี้เห็น นี่นี่สามเอ็มด้วยนะ
ไอ้แกมึงหลุดเฟรมเนี่ยพวกมึงเนี่ย
เปิดตัวเนี่ยเปิดตัวมันต้องมีฝุ่นแบบฟุ้งๆน่ากลัวน่ากลัว
ใช่ใช่ใช่ ควันมันจะมาน้อยๆเฮ้ยทำเสียงตามหน่อย
ขอตาขอตาเลยทำเสียงเลย โอ้โหเหี้ย น่ากลัวป่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปละ
ไปไหนเอาแล้วนี่เขาเรียกไฟไหนเนี่ย
นี่เข้าอย่างเงี้ยเข้าร้านเหล้านะไม่คิดมากระทืบหน้า
กาดให้เข้าเลยมาถึงให้เข้าเลย
ก็น่าจะให้ไปอาบน้ำกันแหละดูท่าทางจะเหนียว
สรุปนี่คือการแต่งตัว
ใช่เทคนิคง่ายๆแล้วผมไม่มีตังค์
อ๋อคนไม่มีตังค์
จับเอาของในบ้านมาทำเอา
อ่าใช่ครับยังไงก็ขอบคุณสามสไตลิสต์ที่เราคัดมานะครับแล้วก็หนุ่มออฟฟิศแล้วก็ผีผีเด็กคนนี้ครับยังหา
น้ำไม่ไหลนะน้ำไม่ไหลลืมบอก
เอ้าจริงเหรอ
น้ำไม่ไหล
ยังไงเราไปละ
โอเค
พบกันใหม่การแต่งตัวเทศกาลหน้าเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย เฮ้ยไปอาบน้ำไหม ไปอาบน้ำดีกว่า
น้ำไม่ไหลหรอ